สวัสดีค่ะทุกท่าน ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องชะตามนุษย์ค่ะ วันนี้ดีใจมากจริงๆที่ได้กลับมาพบกับเพื่อนๆอีกครั้งนะคะ และยิ่งดีใจเป็นพิเศษเลยค่ะ เพราะวันนี้เรามีคำทำนายแบบเจาะลึกสำหรับท่านที่เกิดในวันที่ 5 ธันวาคมโดยเฉพาะค่ะ คำทำนายนี้จะครอบคลุมตั้งแต่วันเกิดของท่านในปี 2568 ไปจนถึงก่อนวันเกิดในปี 2569 เลยค่ะ เรียกได้ว่าเราจะพาเพื่อนๆดูเส้นทางชีวิตตลอด 1 ปีแบบละเอียดทุกมุม เพื่อให้ทุกคนได้นำไปปรับใช้ในชีวิตจริงกันแบบมีสติและไม่ประมาทนะคะ ก่อนเริ่ม ดิฉันอยากขอความกรุณาจากทุกท่านสักเล็กน้อยค่ะ ขอให้ฟังคำทำนายนี้ด้วยใจที่เปิดกว้าง มีสติ และใช้วิจารณญาณอย่างเต็มที่นะคะ เพราะคำทำนายเป็นเพียงแนวทางประมาณ 15% เท่านั้นค่ะ ส่วนอีก 85% นั้น มาจากการกระทำของเราเอง การลงมือทำของเราเอง และทัศนคติที่เรามีต่อชีวิตค่ะ ไม่ว่าดวงจะดีแค่ไหน หากเราไม่พาตัวเองก้าวเดินไปข้างหน้า ชีวิตก็จะไม่เปลี่ยนไปค่ะ แต่ในทางกลับกัน ถ้าเรามีความมุ่งมั่น พยายาม และใช้สติให้ดี ดวงที่ดีจะยิ่งเสริมให้ชีวิตก้าวกระโดดขึ้นมากค่ะ เรามาเริ่มดูคำทำนายในด้านต่างๆกันทีละหัวข้อเลยนะคะ เพื่อให้เห็นภาพรวมของชีวิตท่านที่เกิดวันที่ 5 ธันวาคมในช่วง 1 ปีข้างหน้าอย่างครบถ้วนค่ะ หัวข้อแรก เราจะเริ่มกันที่เรื่องการเงินและโชคลาภค่ะ เพราะถือเป็นเรื่องที่ทุกคนให้ความสำคัญมากที่สุด และเป็นคำถามยอดฮิตที่หลายคนอยากรู้เสมอว่าปีนี้จะมีเงินเข้าไหม รายได้จะเพิ่มไหม หรือมีอะไรที่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษหรือไม่ค่ะ ในช่วงปี 2568 ไปจนถึง 2569 การเงินของท่านที่เกิดวันที่ 5 ธันวาคมนั้น ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะ ไม่ได้ดีแบบพุ่งทะยานเป็นเส้นตรงนะคะ แต่ดีขึ้นแบบค่อยๆขยับ ดีขึ้นแบบมีเสถียรภาพมากขึ้นกว่าเดิมค่ะ รายได้หลักของท่านยังคงมีความมั่นคงอยู่ และยังมีโอกาสได้รับรายได้เสริมจากช่องทางอื่นเพิ่มเติมด้วยค่ะ บางท่านอาจมีโอกาสได้รับโบนัสหรือเงินพิเศษจากการทำงาน บางท่านอาจได้ลูกค้าใหม่ งานใหม่ หรือช่องทางรายได้ใหม่ที่ไม่เคยคิดว่าจะทำมาก่อนค่ะ ส่วนบางท่านอาจมีโชคลาภเล็กๆน้อยๆเข้ามา เช่น ได้เงินคืน เงินตกเบิก หรือได้รับเงินที่เคยรออยู่ค่ะ แม้ไม่ใช่โชคแบบใหญ่โต แต่เป็นสิ่งที่ทำให้รู้สึกดีและมีกำลังใจในการใช้ชีวิตมากขึ้นค่ะ อย่างไรก็ตามในด้านการใช้จ่าย ดิฉันอยากให้ทุกท่านระมัดระวังให้มากเป็นพิเศษค่ะ ปีนี้มีแนวโน้มใช้เงินไว หรือเผลอใช้ไปกับสิ่งที่อยากได้มากกว่าสิ่งที่จำเป็นค่ะ อาจซื้อของเพราะเห็นแล้วถูกใจ ซื้อของเพราะอยากให้รางวัลตัวเอง หรือซื้อของเพราะคิดว่าเดี๋ยวก็หาใหม่ได้ค่ะ แต่ถ้าทำบ่อยไปการเงินอาจจะตึงได้ช่วงปลายปีนะคะ แนะนำให้แบ่งเงินเก็บไว้ก่อนอย่างน้อยส่วนหนึ่ง แล้วค่อยใช้เงินที่เหลือตามความเหมาะสมค่ะ อีกประเด็นที่ต้องระวังคือการให้คนอื่นหยิบยืมเงินค่ะ ปีนี้มีคนจะเข้ามาขอความช่วยเหลือทางการเงินสูงกว่าปีที่ผ่านมา และส่วนใหญ่เป็นการขอแบบไม่ตั้งใจคืนเร็วค่ะ ถ้าท่านให้ไป มีโอกาสสูงมากที่ท่านจะไม่ได้คืน หรือคืนช้ามากจนท่านรู้สึกหนักใจนะคะ ดังนั้นหากไม่พร้อมจริงๆ ให้ปฏิเสธอย่างสุภาพจะดีกว่าค่ะ เพื่อรักษาความมั่นคงของตัวเองในระยะยาวค่ะ ต่อไปเราเข้าสู่หัวข้อเรื่องการงานค่ะ ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญมากในปีนี้ค่ะ เพราะปี 2568 ไปจนถึง 2569 ถือเป็นปีแห่งการพิสูจน์ตัวเองของคนเกิดวันที่ 5 ธันวาคมค่ะ ถ้าปีที่แล้วเป็นปีแห่งการตั้งตัว ปีนี้จะเป็นปีแห่งการต่อยอดและแสดงศักยภาพค่ะ งานที่ท่านทำอยู่ตอนนี้จะเริ่มมีโอกาสใหม่ๆเข้ามา เช่น ได้รับงานใหญ่ขึ้น มีคนมอบหมายความรับผิดชอบเพิ่มขึ้น หรือมีบทบาทสำคัญที่ทำให้ผู้อื่นเห็นความสามารถของท่านอย่างชัดเจนค่ะ แม้จะเหนื่อยขึ้นกว่าเดิม แต่เป็นความเหนื่อยที่ได้ผลลัพธ์ดีค่ะ และเป็นช่วงเวลาที่เหมาะกับการพิสูจน์ความสามารถอย่างมากค่ะ สำหรับคนที่กำลังคิดเรื่องเปลี่ยนงาน ปีนี้ถือเป็นช่วงเวลาที่ดีค่ะ โดยเฉพาะช่วงกลางปีไปจนถึงปลายปี งานใหม่ที่เข้ามาจะให้โอกาสท่านได้ใช้ความสามารถเต็มที่มากกว่าเดิมค่ะ และส่วนใหญ่จะเป็นงานที่ทำแล้วรู้สึกสบายใจขึ้นค่ะ ไม่กดดันเท่าที่ผ่านมา แต่ให้โอกาสเติบโตมากขึ้นค่ะ สำหรับคนที่อยากเริ่มต้นทำอาชีพเสริมหรือเปิดธุรกิจส่วนตัว ปีนี้ดีค่ะ แต่ควรเริ่มจากสิ่งที่ทำได้จริง ไม่ใหญ่เกินไป และไม่เสี่ยงจนเกินกำลังค่ะ โครงการเล็กๆที่ค่อยๆขยายจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมากค่ะ และมีโอกาสพัฒนาเป็นรายได้ประจำในอนาคตด้วยค่ะ ความท้าทายในที่ทำงานเองก็มีอยู่ค่ะ โดยเฉพาะเรื่องอารมณ์ของคนรอบข้าง บางครั้งอาจมีความเข้าใจผิดเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้น หรือมีงานเร่งด่วนแบบไม่ทันตั้งตัวค่ะ ดิฉันอยากให้ท่านพยายามใจเย็นและมองภาพรวมไว้ก่อนค่ะ อย่ารีบหงุดหงิดหรือจิตตก เพราะบางครั้งมันเป็นเรื่องที่แก้ไม่นานก็ผ่านไปค่ะ ถ้าท่านจัดลำดับงานดีๆ ทุกอย่างจะราบรื่นขึ้นมากค่ะ ต่อไปนะคะเรามาดูเรื่องความรักกันค่ะ เพราะไม่ว่าจะโสดหรือมีคู่ หัวข้อนี้ก็เป็นสิ่งที่ทุกคนอยากฟังมากเป็นอันดับต้นๆเลยค่ะ สำหรับคนโสด ปีนี้ถือเป็นปีแห่งการเปิดใจใหม่ค่ะ คนเกิดวันที่ 5 ธันวาคมในปีนี้จะมีเสน่ห์มากขึ้นแบบธรรมชาติ ไม่ต้องพยายามทำตัวให้ดีเกินไปหรือฝืนอะไรเลยค่ะ เพียงแค่เป็นตัวเองอย่างจริงใจ ก็จะมีคนเข้ามาชอบท่านได้ง่ายขึ้นค่ะ แต่ในขณะเดียวกัน บางท่านอาจยังมีความรู้สึกบางอย่างค้างคาอยู่ในใจ เช่น เรื่องเก่าๆที่ยังลืมไม่สนิท หรือความเจ็บปวดที่ยังทิ้งรอยไว้เล็กๆในใจค่ะ ดิฉันอยากให้ท่านค่อยๆ รักษาหัวใจตัวเองนะคะ ไม่ต้องรีบเปิดใจให้ใคร แต่ก็ควรค่อยๆก้าวออกมาจากอดีตค่ะ เพราะปีนี้โอกาสพบคนใหม่ที่เข้ากันได้ดีมีสูงค่ะ เป็นคนที่นิสัยใจคอคล้ายกัน พูดคุยกันง่าย และค่อยๆรู้จักกันไปอย่างเป็นธรรมชาติค่ะ สำหรับคนที่มีคู่แล้ว ปีนี้จะเป็นปีที่ความรักเติบโตขึ้นในแบบที่มั่นคงขึ้นค่ะ แต่จะมีช่วงที่อารมณ์ของทั้งคู่ขึ้นลงง่าย ต้องใจเย็นกันมากเป็นพิเศษค่ะ หากมีไม่เข้าใจกันบางช่วง ให้รีบคุย รีบเคลียร์ อย่าปล่อยให้อีกฝ่ายคิดไปเองค่ะ การสื่อสารเป็นกุญแจสำคัญมากในปีนี้ค่ะ บางคู่มีเกณฑ์วางแผนอนาคตร่วมกัน เช่น เรื่องบ้าน เรื่องงาน เรื่องการเดินทาง หรือแม้แต่เรื่องการแต่งงานค่ะ ความรักมีเสถียรมากขึ้น แต่ต้องดูแลความรู้สึกกันมากกว่าปกติหน่อยค่ะ ต่อไปเรามาดูในด้านสุขภาพค่ะ ปีนี้คนเกิดวันที่ 5 ธันวาคม ต้องระวังเรื่องความเครียดค่ะ เพราะบางช่วงของปีจะมีภาระหลายอย่างถาโถมเข้ามาจนรู้สึกหนักใจค่ะ หากไม่ได้พักผ่อนเต็มที่อาจทำให้เหนื่อยง่ายหรือปวดศีรษะบ่อยค่ะ แนะนำให้หมั่นสังเกตใจตัวเองค่ะ ถ้าเหนื่อยก็พัก อย่าฝืนจนเกินไปค่ะ นอกจากนี้อยากให้ระวังการเดินสะดุด ลื่นล้มเล็กๆน้อยๆจากความรีบหรือความใจลอยค่ะ และถ้ามีอาการเจ็บป่วยเรื้อรังบางอย่าง ควรไปพบแพทย์เพื่อตรวจเช็คให้แน่ใจนะคะ อย่าปล่อยไว้ค่ะ และขอเตือนเรื่องการดูดวงถี่เกินไปค่ะ อย่าดูถี่จนทำให้ใจเราวุ่นวายเกินไปค่ะ เพราะบางทีการได้ยินคำทำนายมากๆ ทำให้เรากังวลเกินเหตุค่ะ ดูแค่เดือนละไม่กี่ครั้งก็เพียงพอแล้วค่ะ ให้ชีวิตเราเป็นตัวกำหนดเส้นทางไม่ใช่ให้ดวงมาควบคุมเรานะคะ สุดท้ายนี้ดิฉันอยากฝากเคล็ดลับเสริมดวงง่ายๆ เพื่อให้ปีนี้เป็นปีที่มีพลังบวกมากขึ้นค่ะ อย่างแรกคือการทำบุญค่ะ ไม่จำเป็นต้องทำเยอะ ทำเท่าที่ใจสบายก็เพียงพอค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการไหว้พระ ทำทาน ช่วยสัตว์ หรือแบ่งปันสิ่งเล็กๆน้อยๆให้คนอื่น ทุกอย่างเป็นบุญทั้งนั้นค่ะ และช่วยให้ใจเราสงบมากขึ้นค่ะ อีกอย่างคือการดูแลใจตัวเองค่ะ คิดดี พูดดี ทำดี หมั่นเจริญสติ และไม่รับพลังลบจากใครค่ะ เพราะเมื่อใจเราดี สิ่งดีๆก็จะเข้ามาเองค่ะ และที่สำคัญมากที่สุดเลยนะคะ อย่าให้ข้อมูลส่วนตัวของเรา เช่น ชื่อจริง วันเดือนปีเกิด กับคนอื่นง่ายๆ โดยไม่จำเป็นค่ะ เพราะเราไม่รู้เลยว่าอีกฝ่ายเป็นใคร และมีเจตนาอย่างไรค่ะ เราต้องปกป้องตัวเองเป็นอันดับแรกนะคะ นี่คือคำทำนายแบบละเอียดสำหรับท่านที่เกิดวันที่ 5 ธันวาคมค่ะ ดิฉันหวังว่าจะช่วยให้ทุกท่านเห็นภาพรวมของชีวิตในปีนี้ชัดเจนขึ้น และสามารถวางแผนได้ดีขึ้นค่ะ ขอให้ปีนี้เป็นปีที่เพื่อนๆมีความสุข มีความเจริญก้าวหน้า และพบสิ่งดีๆมากยิ่งขึ้นค่ะ
ขอบคุณทุกท่านที่รับฟังจนจบ สำหรับใครที่อยากรับคำทำนายเฉพาะตัว หรือขอรับบริการถอดรหัสดวงชะตา มองหาพื้นดวงจิตและพื้นดวงชะตาแท้ของตัวเอง ดูกรรมเก่า หรืออยากไขข้อข้องใจว่าตนเองเกิดมาทำไม และจริงๆแล้วจักรวาลมอบเส้นทางเดินแบบไหนมาให้เรา ขอเชิญติดต่อผ่าน LINE ID หรือสแกน QR Code เพื่อขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ขออวยพรให้ทุกท่านที่เกิดในวันนี้ มีจังหวะชีวิตที่ดี ดวงเด่น โชคลาภไหลมาเทมา สุขภาพแข็งแรง การงานมั่นคง และมีความรักที่ดีในทุกๆวันนะคะ พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ